สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับข่าวโครงการของรัฐบาลที่เรานำมาฝากกัน วันนี้เป็นวันดีค่ะ คือวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีจะเป็นวันครูนั่นเอง เรามาฟังคำแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีกันดีกว่าค่ะ ว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีแนวโน้มหรือมีโอวาทฝากไปถึงคุณครูว่ายังไงบ้าง ติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
เนื่องในโอกาสวันครูวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผมขอน้อมมุทิตาจิต และแสดงกตเวทิตาคุณ แด่ครูผู้การุณแก่ศิษย์เสมอมา พร้อมทั้งขอแสดงความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทั่วประเทศ ครูเป็นผู้จุดประกายความคิด อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ คุณธรรม และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อสังคม รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาขับเคลื่อน โดยภูมิปัญญาและนวัตกรรม ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะการพัฒนาการศึกษาของชาติแบบองค์รวม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นการสร้างครูยุคใหม่ และผู้เรียนที่ใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตในโลกยุควิถีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขอมอบคำขวัญวันครูครั้งที่ หกสิบหก ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต ด้วยตระหนักถึงการพัฒนาครู ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาการศึกษาของชาติ ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะที่เหมาะสม สอดคล้องกับรูปแบบ การเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สามารถถ่ายทอดให้ศิษย์มีความรู้และทักษะที่จำเป็น เกิดการเรียนรู้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาสิ่งใหม่ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่มุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำหน้าที่อำนวยความรู้แก่ศิษย์ เพื่อให้ศิษย์เติบโตเป็นอนาคตของชาติ ที่มีคุณภาพคุณธรรม และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบหก พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจ สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดอภิบาลประทานพรให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดีมีความเจริญมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง มีความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำแถลงการณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีที่กล่าวถึงคุณครูที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ